วินาทีนั้นมันยังไงบ้างครับพี่
เข้าไหม
เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ
ค่ะ
นางเอกเรา
เรา มันเสียงน้ำตก
มันเสียงน้ำตกใช่ไหม ต้าแบบไหนวะ อ่า
แต่พูดปั๊บขนาดนี้
ต้าแบบน้ำตก
ใช่ไหม
ใช่แบบน้ำตก เคยถ่ายแบบข้างน้ำตก แล้ว on air จริง
อย่าง เราเลิกกันจะไปกินข้าววันเกิดเขา แล้วเขายังไงบ้างเขาคอมเมนต์ให้ความเห็นไหมคะว่า
อยากเตะหน้าคนว่ะ
ยังไง
เดี๋ยว เรียก
เรามีรัง
อยากเตะหน้าคนน้อง
ซื้ออะไรให้หรือ
จะเอาอะไรคือเขาจะเอาอะไร
ไม่สนิทใจเลย แล้วหลังจากนั้นเขาเริ่มยังไงต่อ
นิดานิดา
อะไรวะ
จริงๆยังไม่ถามใช่ไหม
นั่นแหละ พี่พูดไปไหนวะ
พี่ฝากถือหน่อยดิ ฝากถือแป๊บนึงผมจะไปเดินไปดูหัวไม้
ไปคบกันตอนไหน
มันเซอร์ไพรส์มาก
เออไม่เปิดตัวไม่อะไรเลย
เหมือนไม่มีอะไรเลย
จริงๆอาจจะไม่ได้ปิดนะ ไปห้างไปอะไรปกติงาน The Face ที่แบบรอบ Final Walk เขาก็ไปนะ
แต่คนไม่ได้
ปกติ
อ่า
มอง
ใช่เพียงแต่ว่า เราก็แบบไม่ได้ปิดอ่ะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราแค่อยากจะให้แน่ใจก่อน
อ่า
เราก็เลยยังไม่เคยลงรูปในโซเชียลอะไรแค่นั้น
แต่คือคบมา
แต่ตลอด 2
เอง
2ปีใช่ไหม
ปีที่ผ่านมาเขาเข้าใจไหมอะ
ใช่ค่ะ เขาก็เข้าใจนะคะเขาก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่พอเป็นข่าวไปตอนนี้มีหน้าเขาในสื่อแล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เขาว่าไงบ้าง
ก็ นั่นน่ะดิต้องไปถามเนาะเดี๋ยวรอถามวันงานแต่ง
เขาเริ่มชินไหมพี่ต่างเขาเริ่มชินไหม
ก็ยังโชคดีที่ด้วยความที่ เราก็จันก็ยังไม่ได้เจอใครเพิ่งเจอวันนี้วันแรกอะไรอย่างเงี้ยที่ตกใจก็คืออาจจะมีคนไปขอ
อ่า
request ใน Instagram เยอะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ยอดอินสตาแกรมเขาก็พุ่งเหมือนกันนะฮะ
แต่ด้วยความที่เขาเป็น
ไม่
ไพ
private
รับ
เวทเออ
เขาก็แบบอ๋อไม่ได้กดรับใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋อคนก็เลยไป
ค่ะ
า
เปิดวาร์ปกับธุรกิจเขา
คนก็เลยไปเปิดว่าไวมาก
หมื่นล้านเลยอัน
เออ
ไม่รู้
นี้ยังไงบ้าง
ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยรู้ตรงนี้เหมือนกันมารู้พร้อมกับโอ้โหเขามีไปเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ตกใจมาบอก
ตกใจไหมฮะ ตัวเราเอง
ก็ตกใจว่าโหนักสืบโซเชียลไวมากแป๊บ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 รู้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมเออ
แต่จริงๆแล้วเขาทำธุรกิจอะไรยังไงมูลค่าคือ
ทำธุรกิจส่วนตัวหลายอย่างค่ะใช่
อะไร
แล้วพอคนแซวว่าเป็นว่าที่สะใภ้หมื่นล้านจัดยังไงคะ
อ่า
จริงๆก็ไม่ได้มีใครแซวนะทุกคนแบบแสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วหมื่นล้านจริงไหมคะ
ไม่รู้เลยจริงๆคือ
เออ
ถาม
ไม่รู้จริงๆ
ถามให้เธอเขาเปิดวาร์ปแค่ขนาดนี้คือยังไงเนี่ยฉันก็งง
เออ เออ
ไม่เคยเลยแต่รู้ว่าโอ้ ไม่น่าแล้วเนาะอาทิตย์นึงเธอทำงาน6 วันแล้วเธอแบบมีวันหยุดแค่อาทิตย์เดียวอ๋อคนเลยว่าทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ก็แบบมีแซวๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถือว่าคุ้มค่าไงพองาน6
เออ
วันแล้วได้หมื่นล้านนะแม่
ไม่หรอกคือด้วยความที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ไม่ใช่ของเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอะไร
อ่ะ
ก็หลายๆอย่าง
ไอ้คุณอยากรู้เรื่องแหวนค่ะอะยังไงคะวงนี้
ค่ะ วงนี้เป็นแหวนที่ใส่วัน
ว้าวมาก
ค่ะอ่า
นั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแหวนขอแต่งงาน
มันดูแวววาวระยิบระยับมากเลยค่ะ
เรียนเชิญด้วยนะคะ
อ้า
แสดงว่าได้วันแล้ว
28 พฤษภาปีหน้าค่ะ
พอ พอจะบอกมูลค่า
ศุกร์ที่ 28ไม่รู้เลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้เลยอะค่ะจริง
มันคือมันพอดีนิ้วเลยตอนนี้เขามาให้
ๆใช่พอดีนิ้วค่ะ
เขาไปแอบวัดตอนไหนอะพี่
อ๋อด้วยความที่เราเคยบอกเราเคยดูก็เคยพูดกันเล่นๆบอกถ้าเธอจะขอฉันแต่งงานเนี่ยเธอต้องไปซื้อแหวนร้านนี้นะ
อืม อ่ามีไกด์ไว้ก่อนอืม
เพราะว่าฉันทำไว้ มีการไว้ก่อนเคยพูดไว้แล้วคือแซวกันเหมือนแบบว่าเวลาเล่นมือถือด้วยความที่แฟนจันขายครัวซองด้วย
อ่า
อืม
มีทำร้านครัวซองกับเพื่อนนะคะชื่อร้านบองค่ะ
ค่ะ
เอ
ทุกคน
ตายแล้ว
ฝากด้วย
อดีมากแม่
อ่า
ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าจะส่งครัวซองให้พี่ที่พี่ลูกตาที่ขายเพชรเนี่ยแหละก็บอกว่าเนี่ยเธอพี่ก็ขายเพชรนะถ้าเธอจะขอฉันแต่งงานไปทำเพชรร้านนี้
เออ เออ อ่า
บังเอิญไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบพอพี่เขาจะมีแบบประวัติไว้ว่าลูกค้าไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าพูดเล่นๆในวันนั้นของจริงในวัน
ใช่
ก็เป็นวันจริงวันนี้
นี้เออ
ใช่ใช่ก็ไปเลยเพชรรัตน์ไดมอนด์อ่ะมาปุ๊บ
ถ้า
เออ
พอดีเป๊ะ
อ่าอ่าอันในส่วนของ
อันนี้แสดงว่าวางแผนงานแต่งงานไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ยังเลยเพิ่งได้ฤกษ์แต่งงานมาก็รู้ว่าศุกร์ที่28ก็ไปติดต่อโรงแรมที่สยามเคมปินสกี้นะคะ
อ่า
อื
เรียนเชิญด้วย
ม
มัน มันวางแผนยังไงบ้างคะกับงานแต่งของเราเตรียมงานหรืออะไรไม่ได้
ยังไม่ได้วางแผนเลยอ่ะเพราะ ไม่พอคือเขาบอกว่าพอได้ wedding planner บอกว่าพอรู้วันต้องไปจองโรงแรมก่อนไง
เออ
ก็เลยไปจองโรงแรมก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะผ่าตัดเข่าวันที่17ตุลานี้ก็เลยรู้สึกว่า
อ่
อ๋อ
เรื่องธีมเรื่องอะไรอ่ะมัน
า
work from home ได้ค่อยคุยที่บ้านได้อะไรอย่าง
อ่
พี่จันงานแต่
เงี้ย
า
งในฝันเราวาดขนาดไหนคะพี่
งานแต่งในฝันเราว่าขนาดไหนหรอไม่ได้คิดอะแค่รู้สึกว่าเราถ่ายละครริมทะเลมาแล้วเราเคยถ่ายละครริมทะเลมาแล้วขอแต่งงานในอะไรก็รู้สึกว่าเราแต่งในโรงแรมดีกว่าเนาะ
เออเออ อ่า
เพราะว่าประเทศไทยมันเป็นเมืองร้อนแฟนเรา
ไม่เกี่ยวกันกับว่า
เปิดรีสอร์ทก็จริงแต่เราก็
เออ
เธอเราแต่งในโรงแรมเนาะ
อ่า อ่า
อ่าเย็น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 
รู้สึกว่าถ้าผมมาปุ๊บติดหน้าติดก็โอ้ฉันไม่ไหว
อ๋อไม่ต้องการเด้น
เออ
ฉันมีประสบการณ์กับการโดนขอแต่งงานแล้วฉากแต่งงานริมทะเลมาแล้ว
อ่า แสดงว่าเขาให้สิทธิ์เราเลือกหมดเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่เราคิดว่าผู้ชายคนนี้มันเขาโอเคกับเราขนาดไหน
ที่สำคัญก็คือเขายอมรับงานของเราได้แล้วก็เขา โอเคกับคนในครอบครัวเรา
อ่า
เขาดูแลเราดีหรือว่ายังไง
ใช่ เขาก็ดูแลเราดีนะคะเขาก็ดูแลเราดีต่างคนต่างเรียนรู้กันถ้าถามว่าคนนี้จะโอเคเลยไหมจันคือมันตอบไม่ได้เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าอยู่กับคนนี้เราสบายใจอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอะไรเงี้ยอยู่กันเหมือนเพื่อนด้วยความที่เรารุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยคือ
อืม อย่าง อืม
อืม
เพื่อน มัธยมของเขาเป็นเพื่อนมหาลัยจ้ะ
อื
ก็คือเป็นเจอ
มแก๊งเดียวกัน
ก่อนที่เพื่อนจันจะแนะนำมาเนี่ยได้มีการสกรีนมาแล้ว
อ๋อ
ว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเพราะกลัวโดนจัดด่าทีหลัง ได้ผ่านการสกรีนมาแล้วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหมา
อ่า
เดี๋ยวสุนัข
เออ
ก็มีการสกรีนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเพื่อนแนะนำมาให้เลยคัดมาให้เราแนะนำคนนี้ให้ได้รู้จัก
ก็คือด้วยความที่เพื่อน
เป็นเพื่อนกลุ่ม
เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
อ่า
เพื่อนเราก็อยากให้เราแบบเจอคนที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หายห่วง
แล้ว
ไอ้พูดถึง
เลย
วางแผนชีวิตครอบครัวด้วยกันยังไงบ้างฮะ
ครอบครัว
อย่างก็หมายถึงว่าจะเลิกทำงานวงการไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าประมาณนั้น
ประมาณนี้
จะมีน้องเลยไหม
ประมาณนั้น plan plan
อะไรอย่างเงี้ย มองมีน้องเลยไหม
แผนชีวิตในอนาคตนะฮะ
แต่งงาน
มันกว้างเนาะอ่ะเอาใหม่
มันไกลไปหรือว่าไง
โอ้
เอาแคบๆลงมาหลังจากแต่งงานอืม
ก็คือจันก็กะว่าใช้ ต้องผ่าตัดเข่าก่อนใช่ไหมพอผ่าตัดเข่าหายดีก็ปีหน้าก็แต่งงานแล้วกะว่าแบบก็ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้รับงานเยอะแต่ช่วงหลังนี้ก็คือไม่ได้รับงานเยอะแล้วจะรับอะไรที่แบบเราสนใจหรือว่าอยากเล่นอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
อ่า อ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปในวันขอนั้นพ่อแม่เราอยู่ด้วยไหมครับพี่จ๋า
ไม่ได้อยู่ค่ะไม่ได้อยู่
ไม่มีคนในครอบครัวอยู่เลย
มีพี่ชายอยู่
อ่า
ไม่ได้มาทุกคนมีแต่เหลือแค่พี่ชายแล้วก็คุณแม่แค่นั้นเอง
อ่า อ่าเขาไปขอคนในครอบครัวเราก่อนมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะคุยกับพี่ชายกับคุยกับแม่มาแล้ว
เออ อ่า
อันนี้จานคือเขาเป็นอะไรคืออุบัติเหตุในกอง
หมอนรองกระดูกหัวเข่าฉีก
อ่า
กระโดดถีบในแบบสะพายและเจ็บในนานกระโดดถีบโจรตอนเข้ากรุงเทพผิดคิว
อ๋อมัน
แล้วมันเป็นคือตอนนี้มันเป็น
กระดูกเข่าฉีกเลย
มันขนาดไหน
หมอนรองกระดูกหัวเข่าฉีก
แล้วตอนนี้อาการมันเป็นยังไงบ้างมัน
อืม
อาการคือเนี่ยต้
ปวด
ซีซีไอซีซี
องงอขาขวาตลอดเวลาเพราะว่าขาจะยืดสุดไม่ได้
ตึงไม่ได้
ก็คือทิ้งน้ำหนักลงไปไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะก็เนี่ยยืนพ้อยขาได้ตลอดเวลา
แล้วเวลาเดิน แล้วเวลาเดินล่ะครับ
เวลาเดิน
แป๊บแป๊บ
มันมีปัญหาไหมฮะ
มันมีกระเพกอะไร
มัน
คือจะเดินด้วยความที่ มันเราเหมือนพอเวลาเจ็บเราก็จะพารานอยเราก็จะไม่ทิ้งน้ำหนักขวาเต็มที่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนนี้เวลายืนก็เหมือนกับว่าขาข้างนี้จะงอมัน ดูก็คนก็จะคิดว่าพลอย
อ่า
แต่พอกลับบ้านไปอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆเหยียดยืดเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นขาซ้ายจะเจ็บด้วยเพราะเราทิ้งน้ำหนักที่ขาซ้ายเยอะ
อ่า
มันมีผลต่องานแสดงไหม เป็นภาษา
ตอนนี้ถ่ายจบหมดแล้วก็คือทุกคนก็แบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงหลังเพราะสะใภ้ไร้ศักดินามันต้องมีเต้นมีอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครูปิ๋มซีโฟก็แบบช่วยคิดท่าเต้นให้เป็นท่าเต้นที่แบบคุยกันว่าทิ้งน้ำหนักที่ขาซ้ายแล้วก็แบบใช้ช่วงล่างเอาตรงสะโพกอะไรเงี้ยหลายๆฝ่ายช่วยกันต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่า
ซึ่งคุณหมอเขาแนะนำให้เราผ่าตัดเลย
จะผ่าเมื่อไหร่นะ
จันต้องผ่าตัดเพราะว่าถ้ามันตอนนี้มันฉีกถ้าไม่ผ่าอนาคตที่กระดูกมันสบกันเงี้ย
เออ
มันจะอันตราย
มันก็ถือว่าน่ากลัวเหมือน
ผ่าเมื่อไหร่นะคะ
ผ่าเมื่อไหร่วะ
กันนะคะ
ผ่าวันที่17ตุลานี้ค่ะ
อ่
อืม
แล้วก็ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ไนกี้กอดเราจนพลาดไปโดน
า
อ่า
เออ
อันนั้นมันเป็นฉากในละครแล้วมันก็แบบมีการ save แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช
แต่ค่นก็ตีความไปว่าเป็นการละเมิด
ละเมิดสิทธิผู้หญิง
สิทธิ ผู้หญิง
จริงๆจันต้องบอกก่อนด้วยความที่มันเป็นละคร comedy อ่ะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า ตอนนี้เหมือนโซเชียลพอมีคนนึงมาเม้นทุกคนมันก็เลยเหมือนแบบ
เหมือนทัวร์ลง
โฟกัสในจุดนั้นทัวร์ลงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วคือตอนที่ ออกไปตอนที่เราเล่นกันทุกคนก็คือปกติไม่มีอะไรทีมงานแล้วก็ save พี่เบิร์ดพุ่มกับก็ save ให้แล้วก็ก่อนที่จะไม่เล่นเขาก็มาขอจันว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยจันบอกว่าได้เพราะคือมันเหมือนแบบไม่ตั้งใจเหมือนยั่วยวนกันแล้วเราก็จะโทษทั้งที่ผู้ชายอ่ะในฉากพระเอกคือช่วยเรา
อ่า
ไม่ให้แบบตกจากเวทีมาอุ้มเราไว้แต่เราเหมือนแบบโวยวายอะไรเงี้ยก็คือมันมีที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ไม่ได้มีก็มีแค่ฉากนั้นเพื่อจะเปิดเรื่องมาว่านางเอกอ่ะมันเหม็นหน้าเหม็นขี้หน้าพระเอกนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมีจุด
อ่า
แล้วอาจารย์ตกใจไหมว่าข่าวมันดูยิ่งใหญ่มากเลย
ตกใจข่าวมันดูยิ่งใหญ่เหมือนกันอ่ะฉันก็เลยเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยคือมันแบบไม่ได้ขนาดนั้นก็แบบชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจ
เออ
คนก็เลยไปถล่มไนกี้เลย
ซึ่งเราจะ
ไนกี้
ว่า
หน้าด้วยอะไรด้วยของเขา
เอ อ
สีหน้าดูฟินไป
หน้าเขาดูแบบโอ้มีความสุข
ฟินอย่างเงี้ย
คือมันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จันก็รู้แหละว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราเฉยไปเดี๋ยวมันก็เงียบไปเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมมติบางทีถ้าเราไปยิ่งถ้าเราชี้แจงแล้ว
เออเออ
เราจบเราเคลียร์แล้วก็คือจบถ้าสมมติเรายิ่งไปย้ำมันก็เหมือนเราต่อความยาวสาวความยืด
โอเค
อย่างการรับงานของพี่ที่จะไม่ได้มี
อย่างเรา limit เรา
วาง limit อะไรยังไงบ้างครับพี่
มีวาง limit ดิเราก็ต้องมีวาง
อืม
limit ว่าอันไหนเราได้ไม่ได้สมมติว่าถ้า love scene เราได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แค่นั้น
อืม
เออ
แต่ถ้าเล่นก็ต้องมี safe มีอะไรเงี้ยด้วยความที่เราไม่ได้หวือหวาอยู่แล้วไงทุกคนก็เห็นว่าแบบ10
เออเออ
กว่าปีในวงการเราไม่ได้หวือหวา18 ปีในวงการที่ผ่านมาคือเราก็ปกติ
เออ
อืม
ถ้าจะหวือหวาก็คือตามเนื้องานอะไรอย่างเงี้ยถ่ายแฟชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้หนักใจเลย
แล้วถ้าหลังแต่งงานไปมันจะต้องลดหวือหวาลงมา
เออ
หลังแต่งอะ
ต้องงดไหมพี่หรือว่า
เพราะเรามีสามีแล้ว
หวือหวาได้อะไรอย่างนี้
หรือปกติตามเนื้องานไป
มีสามีแล้วจะทำอะไรก็ได้
เออเปลี่ยนลุคไหมพี่เปลี่ยนลุคเออเปลี่ยน
โอ้
ใช่ถ้าสมมติแฟนเราเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ลุค
อ่า
ปกติก็คือใช้ชีวิตปกติทำงานปกติเนี่ยแหละค่ะไม่มีอะไร
แล้วอย่างซีนนี้เองคุณเจก็เห็นไหม
เห็นก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คุยกันว่ามี save นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าซีนเนี้ยจะเป็นข่าวมาหลังจากที่แบบว่ามีข่าวขอแต่งงาน
อ่า
อ่ะโอเค
โอเค
เค
เลิศมากแม่โอเคค่ะ
28 พฤษภานะคะ28 พฤษภา